สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิว Xiaomi สิบห้า Ultra หลังจากเปิดตัวมาร่วม สอง เดือนแล้วครับ เป็นยังไงบ้าง รูปร่างหน้าตาของเขามีความเป็นกล้องแบบ Leica มากๆ มันก็มีความคล้ายคลึงกับรุ่นก่อนแหละ อย่างตัว สิบสี่ Ultra ไม่ได้มีความแตกต่างกันมากเท่าไหร่นะ ฝาหลังก็มีความแบบด้านๆ เป็นแบบ metallic เกล็ดๆ แล้วก็มีขอบตัวเบ้าเลนส์ที่เออดูมีความเป็นเหมือนเลนส์กล้องที่ใหญ่มาก ค่อนข้างสวยใสมีมิติมากๆ ตัวนี้ไฮไลท์ของเขาคือเขาจะเปิดตัวมาสีแบบ two-tone อะเป็นเหมือนกล้องเรโทรสมัยก่อนเลย แล้วแต่คนชอบมันก็สวยดีแต่ผมชอบอะไรที่มันเป็นสีพื้นๆดำๆแบบเนี้ยผมว่ามันสวยกว่าในส่วนตัวผมนะ ชิปเซ็ตเขาจะเป็น Snapdragon แปด Elite ครับ แรงเหลือๆเลยในการใช้งาน เอ ไอ ต่างๆนานา ประมวลผลเกมประมวลผลภาพวิดีโอถ่ายภาพต่างๆนานา ในเรื่องของการ test ตัว Geekbench เดี๋ยวไปดูผล test ตัว Geekbench กันครับ ให้แรมมา สิบหก เป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ ให้ Storage เริ่มต้นมาที่ ห้าหนึ่งสอง เป็น ยู เอฟ เอส สี่จุดหนึ่ง ก็ถือว่าเร็วสุดแล้ว แล้วก็แรงสุดเลย หน้าจอเนี่ย Peak Brightness ของเขาจะอยู่ที่ สามพันสองร้อย nits สอง เค ขนาด หกจุดเจ็ดสาม นิ้วครับ All Around Liquid Display ครับ กระจกจอเขาจะเป็น Xiaomi Shield Glass สองจุดศูนย์ ครับ อัตรา refresh rate ก็จะเป็นแบบ Adaptive อยู่ที่ตั้งแต่ หนึ่ง เฮิร์ตซ์จนไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ Touch Sampling อยู่ที่ สามร้อย เฮิร์ตซ์ ค่า พี ดับเบิลยู เอ็ม จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับ Ultrasonic ฝังอยู่ให้ใต้จอสำหรับในการสแกนลายนิ้วมือโดยเฉพาะ ผมได้ทดลองในเรื่องของการดูหนัง หนึ่ง ชั่วโมงครับ แสง ห้าสิบ เสียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบตเตอรี่ลดไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็เสียงลำโพงค่อนข้างดัง เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันดู ในเรื่องของการเล่นเกมครับ เกม อาร์ โอ วี ปรับสุดทุกอย่างครับ แต่ยังรองรับที่ หกสิบ เฟรมอยู่เนาะ หนึ่งชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไปเพียง เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ แล้วก็อุณหภูมิจาก ยี่สิบแปดจุดหก องศาขึ้นไปเป็น สามสิบสี่จุดสอง องศา พับ จี ครับ ปรับกราฟิกได้ สาม แบบครับ เอช ดี อาร์ ได้ frame rate Extreme Ultra เอช ดี อาร์ ได้ frame rate Ultra Smooth จะได้ frame rate Ultra Extreme แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม ผมก็เลือก setting นี้เลยเพราะผมชอบ frame rate สูงๆเนาะ หนึ่งชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดไป ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนอุณหภูมิจาก ยี่สิบเก้าจุดเก้า องศาขึ้นไปเป็น สามสิ สิบห้าจุดสอง องศาครับ คุมความร้อนได้ดีนะ ถือว่าใช้ได้เลยครับ Call of Duty ครับ ปรับกราฟิก Max จะได้ frame rate Max ถ้าปรับกราฟิก Medium จะได้ frame rate Ultra แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม ผมก็เลือกเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเหมือนเดิม หนึ่ง ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับส่วนอุณหภูมิจาก สามสิบ องศาขึ้นไปเป็น สามสิบสามจุดสอง องศา อันเนี้ยดีมากนะครับ เพราะว่าลื่นไหลดีติดนิ้วดีมากสำหรับเกมนี้ จริง ๆ มันลื่นไหลทุกเกมอยู่แล้วล่ะนะ มือถือในระดับสายเรือธงแบบนี้ เล่นได้สบายๆหายห่วง Asphalt Legends Unite ครับ ปรับกราฟิกแบบสูงสุด แล้วก็ frame rate เนี่ย ดันไปได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเลย หนึ่ง ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนอุณหภูมิจาก ยี่สิบเก้าจุดสาม องศาขึ้นไปเป็น สามสิบสี่ องศา ถือว่าโหดมาก เล่นได้ดีมาก ลื่นไหลดีมาก เอียงเซนเซอร์เอียงขวาเอียงซ้ายเอียงขวาได้ดี ตอบสนองได้ค่อนข้างรวดเร็วมากครับ เกม Genshin Impact ครับ ปรับกราฟิก default เดิมเขาจะมาเป็น High Frame Rate สามสิบ หนึ่ง ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนอุณหภูมิจาก สามสิบ องศาขึ้นไปเป็น สามสิบหกจุดห้า องศาทำได้ดีมากครับ เล่นได้ลื่นไหลไม่มีสะดุดครับ ความร้อนก็คุมอยู่นะ ทีนี้แถมอีกเกมครับ Zenless Zone Zero Default เดิมเป็น High Frame Rate สามสิบ หนึ่ง ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไป สิบหกเปอร์เซ็นต์อุณหภูมิจาก สามสิบ องศาขึ้นไปเป็น สามสิบห้าจุดสอง องศาครับ ทีเนี้ยในเรื่องของกล้องและ Leica Vario Summilux กล้องหลักเนี่ยเขาจะเป็นเลนส์ Leica ห้าสิบ ล้านเซนเซอร์ภาพก็จะเป็น แอล วาย ที เก้าร้อย ขนาดเซนเซอร์ หนึ่ง นิ้วครับ ค่า F ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดหกสาม นะครับ มี โอ ไอ เอส ในตัวด้วยนะ มีเลนส์ telephoto ครับ มาให้ สองร้อย ล้านครับ จากตัว Leica เหมือนกันครับ เป็น f สองจุดหก แล้วก็มี telephoto อีกตัวหนึ่งที่เป็น เจ็ดสิบมิลลิเมตรครับ ตรงนี้จะเป็น Leica ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ f หนึ่งจุดแปด Ultra Wide ก็ให้มา ห้าสิบ ล้าน f สองจุดสอง ครับ สิบสี่มิลลิเมตรมุมมองกว้าง หนึ่งร้อยสิบห้า องศา อัดวิดีโอได้สูงสุดที่ แปด เค ครับ แล้วก็อัดได้ที่ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมด้วย โหดมากๆ กล้องหน้าเป็น สามสิบสอง ล้าน f สองจุดศูนย์ อัดวิดีโอกล้องหน้าได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม เช่นเดียวกัน กล้องหน้า skin tone สวย soft อ่อนนุ่ม ตัดขอบละลายหลังได้เนียนสวยเป็นธรรมชาติมาก ส่วนตัวเนี่ยชอบนะ ตัวแบบเองก็ชอบ สามารถนำไปใช้งานจริงจังได้เลยอะ่ะ กลางคืนมี night mode ครับ เก็บรายละเอียดได้ดี ไม่แข็งจนเกินไป ดูมีความเป็นธรรมชาติหน้าเนียนนะระดับเรือธงตัวท็อปแบบนี้เนาะ วิดีโอครับ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมนะ smooth กันสั่นดีครับ มุมมองกว้างรายละเอียดก็ทำได้ดี เอช ดี อาร์ ทำได้ดี ใช้งานจริงจังได้สบายๆ แสงน้อย มีน้อยเยอะหน่อย เพราะว่าเราถ่ายเป็นแบบ หกสิบ เฟรมด้วยไง frame rate เนี่ยนิ่งดีมากครับ เก็บรายละเอียดสีสันแสงน้อยเนี่ยได้ดีเลยอะ่ะ มีภาพย้วยบ้างเล็กน้อยครับ เวลาเราเดินลงน่องแรงๆเนาะ แต่ว่าโดยรวมผมถือว่าผมรับได้ กล้องเลนส์หลักครับ รายละเอียดดีคมชัด มิติละลายหลังดีมากๆ ด้วยเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ มีความเป็นแบบกล้องดิจิตอลมากอะ่ะ ไม่ค่อยมีการอัด sharp เข้าไปเท่าไหร่ครับ มีความคมแล้วก็มิติด้วยตัวเลนส์และขนาดเซ็นเซอร์ ส่วนตัวนี่ถูกใจม มากๆสำหรับคนที่ชอบกล้องบวกกับโทนของ Leica ที่แบบเราเองเนี่ยสามารถเลือกได้ด้วย มีให้เลือกมากมายเลยฟิลเตอร์พวกอะไรของ Leica เขาอะโอ้โหเพียบนะครับสามารถเลือกโทนได้เลนส์ ultra wide ครับมุมมองกว้างใช้ได้เลยครับ detail ดีไม่ได้แพ้เลนส์หลักเลยอะสีสันเรียกว่าแทบไม่ได้แตกต่างจากเลนส์หลักเลย อันเนี้ยทำได้ดีมากๆ เรื่องกล้องอะเราไม่มีข้อกังขาอะไรในตัวเขาอยู่แล้ว Portrait ครับตัดขอบได้ดี detail ก็ดีสวยเป็นธรรมชาติ มีโทนให้ปรับตามสไตล์ของ Leica เลยครับนะก็จะมีให้เลือก สอง แบบเราก็จะมี Leica Portrait กับ Master Portrait นั่นเอง อันนี้แล้วแต่เราชอบเลยเนาะแล้วก็มีระยะให้เลือกครับ ก็จะมี หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่จุดสาม เอ็กซ์ ทำให้เราเนี่ยได้มุมมองเลนส์ของ Portrait จริงๆ ที่อยู่ในกล้องเหมือนพวก ดี เอส แอล อาร์ เหมือนพวก Mirrorless อย่างนั้นเลย ซึ่งมิติดีนะครับ ตัดขอบก็เนียนส่วนตัวชอบมากๆ เพราะผมเป็นคนที่ชอบถ่ายในระยะแบบ Portrait จริงๆอ่ะให้ฉากหลังมัน perspective มันแคบๆอ่ะใช้ถ่ายคนได้แบบเรียกว่าไม่ต้องพกกล้องใหญ่อ่ะและยังสามารถปรับประเภทของ bokeh ได้ด้วย มีให้เลือกอยู่ประมาณ ห้า แบบอ่ะดีมากๆนะค่อนข้างตอบโจทย์มาก ถ่ายภาพ macro เนี่ยถ่ายได้ใกล้มากๆ มี auto focus สีสันดี ไม่ drop ไปกว่าเลนส์หลักเท่าไหร่นะ แล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปด้วย สามารถนำไปใช้งานจริงจังได้สบายๆครับ Night Mode เนี่ยแทบจะไม่ slow speed shutter เลยนะ เหมือนอยู่ในโหมด auto ธรรมดาเลย โดยขนาดเซ็นเซอร์ที่มันใหญ่อยู่แล้วอ่ะมันเลยทำให้เก็บแสงได้ดีทำให้ถ่ายภาพกลางคืนได้ง่ายมาก ไม่ต้องถือนาน ภาพที่ได้ออกมาก็ทำได้ดีมากเลยนะ เก็บแสงไฟและเงามืดได้ดี ไม่แบนจนเกินไปทำได้ดีทั้งเลนส์หลักแล้วก็เลนส์ ultra wide เลยอะสีสันความสว่างเอยคือเรียกว่าแทบจะไม่ได้แตกต่างกันอะใช้งานได้ดีทุกเลนส์จริง ๆ มีโหมดที่เรียกว่า long exposure ด้วยใช้ถ่ายพวกไฟรถวิ่งได้นะครับ แต่ว่าควรที่จะมีขาตั้งกล้อง เพราะว่าผมพยายามถือให้มันนิ่งด้วยมือแล้วอะไม่รอดครับก็ยังสั่นอยู่ดีนะครับทำให้ไฟมันวิ่งไม่ไม่ค่อยสวยอะเออมันจะแบบยืดๆตามมือที่เราสั่น ในเรื่องของการซูมครับ ระยะถ่ายได้หลายระยะนะ ก็จะมี หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่จุดสาม เอ็กซ์ สิบ เอ็กซ์ สามสิบ เอ็กซ์ หกสิบ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็กซ์ สามารถที่จะกดย้ำเพื่อเปลี่ยนระยะซูมเข้าไปได้ หรือว่าเราจะลากด้วยนิ้วมือก็ได้แล้วแต่เรา ส่วนตัวนะผมว่าคุณภาพภาพที่ผมรับได้เนี่ยอยู่ที่ไม่เกิน สามสิบ เอ็กซ์ เนี่ยโอเคแล้ววิดีโอครับ แปด เค เนี่ยทำได้ดีคมชัด กันสั่นนิ่ง โฟกัส smooth แต่อาจจะช้านิดหน่อย โดยรวมใช้งานได้จริงนะ ไฟล์ค่อนข้างสวยเลย โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม มิติละลายหลังดีมาก ภาพสวยใสเป็นธรรมชาติ แต่กันสั่น อี เอส จะไม่ทำงานนะ ต้องถือให้นิ่งเอา ทีนี้พอเป็น โฟร์ เค หกสิบ เฟรมเนี่ยกันสั่นทำงานแหละ ซึ่งทำงานได้ดีมากๆ ในที่แสงน้อยจะเห็นมีภาพย้วยภาพซ้อนนิดหน่อย แต่เก็บรายละเอียดในที่แสงน้อยได้ดี สวยใส ไฟล์เป็นธรรมชาติไม่แข็ง auto focus ดีครับ ใช้แทนพวกกล้องวิดีโอที่มีเซ็นเซอร์ขนาดหนึ่งนิ้วได้เลยอ่ะ
อันนั้นคือการซูมวิดีโอครับนี่ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่จุดสาม ครับ แล้วก็ซูมเข้าไปที่ สิบ เท่าครับ โอ้โห สิบห้า เท่า สามสิบเท่า โอ้ ไกลอยู่เด้ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็หนึ่งเท่าครับ
วิดีโอ Ultra Wide เนี่ยสามารถที่จะถ่ายได้ดีลื่นไหลดี แสงน้อยก็อาจจะเก็บไม่ดีเท่าเลนส์หลักหรอกแต่ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆแล้วสำหรับเลนส์ Ultra Wide นะ frame rate นิ่งกันสั่นดีมาก แบตเตอรี่เนี่ยตรงนี้เขาจะให้มา ห้าพันสี่ร้อยสิบ มิลลิแอมป์เนาะแล้วก็รองรับการชาร์จไวอยู่ที่ เก้าสิบ วัตต์ รองรับ Wi-Fi เจ็ด ด้วย Wi-Fi หก อี Wi-Fi หก รองรับหมด ในเรื่องของภาครับสัญญาณเนี่ยคงไม่ต้องสืบกันแล้วเนาะว่ามันโหดขนาดไหน เพราะว่าเขารับสัญญาณได้เรียกว่าเกิน limit ของเน็ตที่ผมซื้อมาด้วยซ้ำบางทีโอ้โหแทบจะเต็ม limit เลยสำหรับ Xiaomi คือเก่งในเรื่องของภาครับสัญญาณ Wi-Fi อยู่แล้ว เสาสัญญาณต่างๆนานาพวกดาวเทียม จี พี เอส อะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างครบนะ มี GLONASS มีไปตู้มี จี พี เอส มีนาวิด้วยอะไรต่างๆนานาคือมีครบ แล้วก็จากที่ได้ไปลองใช้นำทางสบายๆนำทางได้เหลือคมทุกซอกทุกซอย real time ด้วยอยู่ตรงไหนก็ตรงนั้นเลย ขยับตามทันตลอดนะ อันนี้ก็ overall ทุกอย่างเลยนะ ค่อนข้างชอบหมดการอัปเดตเป็น Android สิบห้า มาอยู่แล้วล่ะ แล้วก็ครอบทับด้วยตัว HyperOS ซึ่ง HyperOS ค่อนข้างเก่ง แล้วก็ทำซอฟต์แวร์ ยู ไอ มาได้เจ๋งมากในยุคปัจจุบันนี้เนาะในเรื่องของการอัปเดตเนี่ยผมไม่ชัวร์นะ ตัวท็อปเรือธงแต่ผมคิดว่าอย่างต่ำๆก็คือสาม generation แหละ สิ่งที่ไม่ชอบอย่างเดียวคือ balance ของตัวเครื่องที่มันจะหนักหัวนะครับ เวลาเราหยิบขึ้นมาเล่นนานๆ จะรู้สึกว่าปวดข้อมือหน่อยถึงว่าถ้าใช้นานๆ feeling ในการจับถือมันก็ค่อนข้างที่จะหนักไปทางหัวอย่างว่าแหละ แล้วก็กล้องค่อนข้างนูน เวลาเราวางบนโต๊ะแล้วเราต้องคว่ำกล้องลงวางที่โต๊ะหรืออะไรก็แล้วแต่มันรู้สึกไม่ค่อยดีอ่ะเออมันรู้สึกว่ามันมันสัมผัสหน้าโต๊ะหรือหน้าพื้นโดยตรงเราก็กลัวมันจะเป็นรอยนะครับต่อให้ใส่เคสก็เหอะมันก็ยังไม่สบายใจอยู่ดีเนาะประมาณนี้ละกันถ้าใครมีความคิดเห็นยังไง ใครชอบไม่ชอบอะไรตรงไหนก็สามารถติชมกันเข้ามาได้ หรือถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้ใต้คลิปละกันเนาะสำหรับวันนี้ผมและ Xiaomi สิบห้า Ultra ต้องขอกราบลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ